เมื่อกี้นะครับ เราไปเล่น เอ่อ อันโอ้ยอัน
那个那个好
อ่ะ
哎呀！
น่ากะน่ากะน่ากะ
好的。
เดี๋ยวนะ
哦，那个也可以，那个也可以。
อันนั้นนะเดี๋ยวเราจะไปเล่น
那那边的话，那个是啥子？
ส่วนเมื่อกี้เราไปเล่นโอ้ตรงนี้จัดมุมจากตรงนี้ไม่เห็นนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นรถไฟรถไฟเหาะตีลังกาด้วย
我好嗨哟！
ตรงนั้นเดี๋ยวเราจะไปเล่นกัน
我是还我是不说是的还人呢？我是还你肯定。
อ๋อเห็นเห็นเสาเสาอันนี้นะครับ เมื่อกี้เราไปเล่นมาแล้วก็เฉยๆ ไม่น่ากลัวเท่าไหร่
我萝卜照。
ณ จุดนี้
อยากเล่นมันนั้นน่ะ
ณจุดนี้สำหรับที่นี่ อันนี้เป็นไฮไลท์เลยนะครับ เดี๋ยวพอพอมันบินลงมาเสร็จมันจะหมุนตีลังกาเลย เดี๋ยวเรามาคอยดู
我那个有点大的不？
เอาปะ เอาปะเอาปะเอาปะอ้าว หมุนแล้ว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 
他说真的是แบบนั้นอ่ะ
เดี๋ยวมันจะหมุนตีลังกานะครับ อย่างเงี้ยเรียกว่าตีลังกา
อ๋อเออ
อ่า มีคนกล้าแค่คนเดียวนะ <laughs> กล้าเล่นอยู่คนเดียว
来，给我照一张嘛，我照。
เห็นไหมเห็นไหม
อ่าสำหรับอันนั้นหมุนแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้ยังไม่หมุน
จะหมุนละ
หมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้ว
哦，你还有那个我是个。
อ่าหมุนแล้ว เออ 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 ตายกันไปเลย เออ
老啥是嘛？
นี่เคยถามอ่ะได้ไงได้แล้วไปตีลังกา
来，我三个照一张嘛，我三个照一张嘛。开过了，开个了。
เมื่อกี้หมุนมาแล้วนะครับ รอบหนึ่งโอเค กลับมาที่ดูนี้ต่อ
走走，那装成啥子啊？
อุ้ย แรง แรงมาก <laughs> เตียงอันนี้ตีลังกาแรงมากนะ
อยากนั่งอ่ะ
我还没上去，
ส่วนส่วนสาสะนะครับ โคตรกลัวเลย
嘿，
还你靠我去，
哎呦！
一直找到完。
อยากนั่งนั่งนั่ง
โอเคครับที่นี่ที่นี่มีแต่เสียวๆซะส่วนใหญ่นะครับ อ๋อสำหรับอันนั้นอันนี้ครับเสียตังคนละสองคนห้าสิบหยวน
两张比较长。
ก็ตกประมาณสองร้อยห้าสิบบาท มันเด้งขึ้นไปแค่สองรอบมันก็ลงมาแล้วครับวันละเฮ้ย
这个啊，这
这个有还啊？
อันนี้ให้นั่งแค่
个是哟，
可以可以在这个里跳。
嗯，
不要跳儿翻了，
不要跳，不要跳。
然后准备保护起来，翻起来的话就安逸了，看上就好高。
เอาปะ ตอนนี้เราอยู่ที่ชิงช้านะครับ
啊，那个那个那个个สนุกมาก
เฮ้ย อันนั้นสนุกมันจะแบบวืด
เอ อใช่
เหวี่ยงแรง
เดี๋ยวเราไปเล่นนะ
那个还不没得几个人。
อันนี้ประเทศไทยมี
这个摩天轮没有我想象当中的好。
นี่สาวๆต้องเล่นอันนี้ ต้องเล่นอันนี้ อันนี้พอ โอเคครับ อันนี้ก็มาเหมือนกันนะครับ ที่ดรีมเวิลด์ก็มี เริ่มหมุนแล้วเริ่มหมุนแล้ว
哇，那个吓人了，我怕那个
啊，那个那个你害怕？
那个吓人，那个我怕。
还ขึ้น
อันนั้นหมุนมาเอ้ยหมุนเนี่ย
เออหมุนแล้วขึ้นด้วย
อันนี้ก็มากมันนะครับ เป็นชิงช้าแล้วก็หมุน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 ไปด้วย ส่วนฝั่งนู้นนะครับ เป็นสวนน้ำที่ดังมาก แต่เราเล่นไม่ได้เพราะว่า
想坐旋转
หนาว
สิบเก้าองศาจะเล่นมาล่ะ
我想坐那个，
<laughs> เล่นมาล่ะ
蓝色的。
น้ำตู้เย็นยังเย็นไม่เย็นไม่เท่าอ่ะ
知道，我想坐，好像是那种。
那个，快点快点，那边那边，那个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 。
เรียบเปียนเรียบเปียน อ่าอันนี้นะครับที่ดีเมอร์เราก็มีนะครับ
我想坐那个蓝色的。
他来的那个是啥子？
เมื่อกี้
我还想坐旋转木马，
นี่ เห็นคุณลุงเห็นคุณลุง
我还想坐那个，那个是啥子嘛？哦，不，那是那是那个章鱼，不要不要。
ล่มกลางร่มตรงนั้นไหมครับ โอ้ยอันนั้นก็น่าสนุกนะ
เออ
เล่นได้ปะเนี่ย <laughs> มีผาปะ
好这样，
那个是啥子？
只有只有你爬。
那个你可能不得行了。
哦，大摆锤，
就说你hold 不住，
我知道，我 hold 得住，我做过。
还走还走，
那做嘛，我又没有心脏病。
โอเค อ่า ตรงนั้นเริ่มเด้งแล้วครับ เริ่มเด้งแล้ว
你们哈尔滨结束不？
อืม อ๋อ อย่างนี้เล่นแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วอยู่สำหรับที่เนี่ย น้อย
嗯，你看搞那，
ไปเล่นตรงนั้นต่อ เอ้ย ไม่ใช่
搞那种他就觉得太刺激啊，这种
เดี๋ยวเราไปเล่นสวนน้ำต่อไหม
觉得那种东西可能就太刺激，
哪个？啊，
那边的哦。
我喜欢那个。
喜欢是吗？真的。
哦耶！
โอเคครับ คนที่ขี้กลัวบอกว่าอันชอบเล่นอันนั้น
我喜欢那个，我喜欢那个。
เอาล่ะ ตอนนี้เรากำลังลงแล้ว
那里面那个红红头啥子？
คงไม่มีอะไรให้ให้น่าเสียวต่อแล้ว
八十人之类的。
เจอกันภาคต่อไปอาจจะได้เล่นสวนน้ำหรือไม่ติดตามต่อไป